ฟังนะ ร้อน ไป
เอายังครับ
คน
หนึ่งสองสาม สูตรนี้ป้าหนูได้บอกผม
นั่นไง
ทำเถอะพี่ว่า
อ้าว
คนลุ้นก็ลุ้นใจหาย
เดี๋ยวมันจะเป็นเส้น
เขาทำอย่างนี้อุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำเป็นเฮ้ย
เฮ้ยไม่เสียชื่อไว้4 ปีไว้เอ้
เฮ้ย เฮ้ย
ยเอ้
โอ้ยควันก็มงโชงเฉงเลยโอ้ยป้าหนู
ย เอ้ยเออเออ
เฮ้ยต้องเอาไปลองทำที่บ้านบ้างแล้วเนี่ย
เออเมื่อไหร่จะได้กินเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ผมพูดเลยว่าฟุกครับอันนี้
อันนี้
เอามาเดี๋ยว
เดี๋ยวอีกนานไหมอีกนานไหมป้าหนูจ๋าไปเรื่อยๆตีไป
มันต้องตีอีกนานปะคะ
ไปเรื่อยจนกว่าจะ
เรื่อยๆ
เหรอ
เหลือง
มันเหลือง
เอา
อ๋อตีไป
เหลือง
ให้เหลืองเอาให้เหลือง
เรื่อยๆตีไปจนเหลือง
แต่จริงๆของป้าหนูสวยกว่านี้เยอะเลยครับมันจะเป็นเส้นเป็นเส้นๆเหมือนหมูหยองเลยอ่ะ
อ๋อ ไปกินที่ร้านเลย
ไปกิน
ไปเลย
แต่เดี๋ยวกลับมาแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไง
ที่ร้านดีกว่า ดูว่าของโหนเป็นยังไง
เอาล่ะ
โหนสู้สู้
เฮ้ยผมว่าเริ่มได้แล้วนะ
เริ่มได้ไหมเริ่มได้ไหม
ครัวคุ้งน้ำเปิดบริการมากว่า 6 ปีแล้วล่ะค่ะ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ อยู่หลังศาลเจ้าองครักษ์เนี่ย แต่ลูกค้าก็แวะเวียนกันมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากจะมีเมนูปลาให้ได้ลิ้มชิมรสแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเมนูสุดพิสดารที่ใครมาแล้วต้องลองด้วยล่ะค่ะ
เขาบอกว่ามาครัวคลุ้งน้ำ ไม่ได้กินไข่พิสดารเขาบอกว่ามาไม่ถึง
ค่ะ
เป็นเมนูยอดฮิต
ใช้ส้อมตีไข่จนขึ้นฟูเหลืองนวลแบบนี้ค่ะ จึงจะนำไปทอดในกระทะได้ค่ะ
มันพิสดารยังไงอ่ะป้า
เนี่ยต้องอีกมือก็ค่อยๆโรยไข่ไปอีกมือก็วักวักน้ำมันเงี้ย
ยังไงป้า อ้าว อ๋อคือนี่สูตรป้าหนูป่ะครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันจะเป็นเส้น เออ โอ้มันไม่เหมือนไข่ปกติอ่ะ
ไข่พิสดารมีทีเด็ดอยู่ที่การใช้ตะหลิวขยี้ไข่ในกระทะตลอดเวลานี่แหละค่ะ ห้ามหยุดนะคะ ไม่เช่นนั้นไข่จะไม่เป็นเส้นค่ะ และที่สำคัญต้องใส่น้ำมันให้ท่วมค่ะ เพื่อที่ไข่จะได้ทั้งกรอบและฟูนั่นเองค่ะ
ทอดนานไหมฮะ
เสร็จแล้วเนี่ย ไก่ภูเขา ใช่เดี๋ยวมันไหม้
อ๋อ ป้าหนูครับ อันนี้คือไข่พิสดาร
จ้ะ
มันอารมณ์เหมือนแบบ
ยุ่งเลยไง
ฝอยฝอยฝอย
ไปฝอยยุ่งเลยไง
หมูฝอยอ่ะ อืม อร่อยครับ เป็นแบบ คล้ายๆหมูหยอง
เคี่ยวกรอบๆจะกินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็เยี่ยมค่ะ ไข่พิสดารจานนี้ 80 บาทเท่านั้นเอง จากเมนูพิสดารก็ต่อด้วยอาหารที่จัดจ้านถึงใจกับปลาเนื้ออ่อนผัดบ้านนอก ป้าหนูจะนำปลาเนื้ออ่อนไปต้มกับน้ำเดือดให้สุกก่อนค่ะ เพื่อย่นระยะในการผัด จากนั้นก็ตำเครื่องผัดด้วยพริกไทยดำ พริกขี้หนู พริกเหลือง ผิวมะกรูด กระเทียมให้ละเอียดค่ะ แล้วก็นำไปผัดกับน้ำมัน
อ๋อมันจะเป็นแบบอารมณ์เครื่องแกงอะนะ ปลาใส่อะไรครับ
ใส่ปลา
ใส่เลยไหม
ใส่เลยแล้วก็เอาน้ำใส่น้ำซุปใส่ไปหน่อย น้ำซุปใส่หน่อยค่อยๆคนนะเดี๋ยวเละหมด เดี๋ยวเราเคี่ยวน้ำแห้งมันจะได้เข้าเนื้อปลาไง
อ๋อต่อไปเราใส่โหระพา
ใบยี่หร่า
ใบยี่หร่า ไม่ได้เป็นใบยี่หร่า
เพราะใบยี่หร่ามันจะหอมแล้วก็ถึงเรียกผัดบ้านนอก
อ๋อ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราใส่ใบกะเพราได้ไหมครับ
ได้แต่มันจะกินไม่เหมือนกัน
มันจะเป็นอะไร อ๋อหอม ชื่อเมนูว่าอะไรบ้างเมนูนี้
ปลาเนื้ออ่อนผัดบ้านนอก
ปลาเนื้ออ่อนผัดบ้านนอกใช้ปลาแดง
จ้ะ
ลองชิมดู อร่อยครับทำไมทำหน้างั้นหรอป้า <laughs> ทำหน้าเหมือนลุ้น อร่อยอยู่แล้ว
ต้องอร่อย
เห็นป้าหนูยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเวลาทำอาหารในครัวแบบนี้เนี่ยนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งป้าหนูคือคนไข้ที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายค่ะ
ป้าเป็นโรคไตมา 3-4 ปีแล้วเราก็นึกว่าโอ้โหต้องตายแน่แต่เป็นระยะสุดท้ายเราก็นึกว่าเป็นแบบโรคมะเร็งใช่ไหมกลับมาบ้านก็เครียดแล้วทีนี้จากอ้วนๆขาวๆนะอยู่มาไม่นานก็ ดำ
ทุกวันนี้ป้าหนูต้องเดินทางไปฟอกไตที่โรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ โดยจะฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้ง ไปตั้งแต่ตี 4กลับมาอีกทีก็เที่ยงวันค่ะ
เวลาไปฟอกไตป้าก็เจ็บนะเนี่ยแทงบางทีก็แทง2 ที 3 ที 4 ทีแทงแล้วก็ชักถ้าไม่ตรงเลือดไม่พุ่งมาตัดสายยางเขาก็แทงใหม่ ก็ต้องชักออกมา เพราะเส้นเราแทงยากต้องหัวหน้าแทงได้คนเดียวระยะสุดท้ายรักษาไม่หายนอกจากเปลี่ยนไต แต่ลูกให้ไตก็ มันต้านกันใช้ไม่ได้ตอนนี้ก็ขอไตบริจาคจากคนที่ จะบริจาคไตนะจะมาเข้ากับเราได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
แม้ความเจ็บป่วยจะนำมาซึ่งความทุกข์แต่ก็ทุกข์แค่กายค่ะเพราะทุกวันนี้ป้าหนูสามารถขจัดทุกข์ทางใจได้ด้วยการทำสมาธิซึ่งป้าหนูทำมาเกือบครึ่งปีแล้วล่ะค่ะ
หมอเขาแนะนำมาว่าให้นั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆ ก็หายใจลึกๆเขาบอกอย่างนี้ พอป้าทำมันก็ช่วยป้าได้นะเหมือนว่าเราสบายใจเราอะไรเงี้ย
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
เย้
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
ป้าหนูจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดพูดถึงว่าต้องฟอกไตประจำเคยไม่ไปด้วยนะเคยไม่ไปแล้วเป็นไงเกิดอะไรขึ้นป้าหนูจ๋าพอไม่
ไม่ไปแล้ว
ตอนปีใหม่อะค่ะแน่นหลับไปเลย
ไป
อ๋อ
ช็อกเหรอคะ
แล้วไปตื่นที่นครนายก
คือคนเยอะป้าหนูเลยไม่ไปฟอกไต
แขกก็เยอะมากช่วงปีใหม่ไง
เสียดายไงเสียดายเสียดายเสียดาย
โถ
อ๋อ
เสียดายลูกค้า
จะขายของ
หลับไปเลย
หลับไปเลยด้วย
แล้วอาการหนักไหมฮะต้องฟื้นตัวยังไง
อาทิตย์หนึ่งนะคะปิดร้านอาทิตย์หนึ่ง
โอ้นะ
โดนใส่ท่อด้วย
ต้องใส่
ใส่ท่อเข้าไป
เพราะฉะนั้นต้องไป ต้องไปต้องไป
ค่ะ
ต้องไปเป็นประจำ
อย่างวันนี้เดี๋ยวหมดรายการเราก็ไป
ไปดีกว่า
ก็ไปถึงคิวนัดวันนี้ต้องไปนะอย่าเบี้ยวนะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
วันนี้พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ป้าหนูนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็หมั่นไปล้างไตขอบคุณป้าหนูนะขอบคุณ
ขอบคุณป้าหนูนะคะ
พี่องครักษ์นะคะ
ค่ะ
โถโถโถ
ขอบคุณน้องหนครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่หน
ขอบคุณน้องหนค่ะเอาตามดูผลงานน้องไปช่วงหน้าไอ้หมวยไปไหนลูก
เอามา ช่วงหน้าจะพาไปชิมมะพร้าวน้ำหอมสดๆจากต้น ที่หาอยู่ไม่ใช่เหรอมะพร้าวที่ไหนอร่อยอีก
ใช่
อยากกินมาก
นะจะเป็นที่ไหนสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนมือใหม่หัดขายโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจคนที่คุณรักตลอดไป สุดยอดร้านคุณภาพ สนับสนุนโดยคาเนชั่น
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเมืองท่องเที่ยวอย่างเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นก็คือร้านอาหารคุณภาพนั่นเองครับ
ใช่เลยครับตังวันนี้เราไปชิมร้านอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นที่โดนใจทั้งคนไทยและคนต่างชาติกับร้านไทย by Red Snapper ครับสังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้
เมนูอาหารหลากหลายเลยนะครับโดยเฉพาะเมนูสเต็กแกะนี้จะได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับ
เทริยากิแลมมาแล้วค่ะ
เป็นเมนูสเต็กแกะเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำกินกับซอสเทริยากิและเครื่องเคียงต่างๆยิ่งเข้ากันกลมกล่อมอร่อยลงตัวจริงๆครับ
เนื้อแกะนี้นุ่มมากๆเลยนะครับคุณคิง
ใช่ครับ เมนูนี้เป็นหนึ่งในเมนู signature ของทางร้านเรา เราจึงเน้นเรื่องการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดี ปรุงแต่งด้วยส่วนผสมที่มีคุณภาพเท่านั้นครับ เมนูนี้นะครับ เราใช้ซี่โครงแกะคัดพิเศษหมักกับนมข้นจืดคุณภาพดี ที่ทำให้เนื้อแกะนุ่ม รสชาติโดดเด่น เป็นเคล็ดลับคู่ครัวที่ใช้มานานจนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วครับ
อร่อยครบมาตรฐาน Carnation Creation by FNN แบบนี้รับ gift set ผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
สนับสนุนโดยสังเกตความอร่อย สังเกตคาเนชั่น